แค่โควิดทุกอย่างมันก็ลำบากพอแล้ว แล้วยังมาตกงานอีกเหรอ ครอบครัวกู ทำไมมันต้องเกิดเรื่องพวกนี้ขึ้นมาด้วยวะ
การ์ตูน
สอนค่ะ
นี่ สองแม่ลูกดูเลย
ดูการ์ตูนค่ะ
เอาจริงๆเนี่ย แบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะสถานการณ์โควิดทำให้พี่ต้องทำงานอยู่ที่บ้าน พี่ก็จะได้มีเวลาอยู่กับครอบครัวด้วย
ดีจริงๆแล้วพ่อเราจะได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกัน
ดีมากเลยค่ะคุณพ่อจะได้มีเวลาอยู่กับหนู
มางั้นเดี๋ยวพ่อขอดูการ์ตูนด้วยนะ
ได้ค่ะ
อันนี้ตัวอะไรลูกตัวนี้ตัวอะไร
ไปแล้วค่ะ
โอ้ยจริงเหรอ
ที่โรงเรียนมีไหมสัตว์ประหลาด
ไม่มี
โอ้ย
พ่อ แม่เอาน้ำมาให้เห็นพ่อทำงานเครียดๆกินน้ำเย็นๆจะได้สดชื่น
ขอบคุณมากนะแม่ เออเนี่ยเดี๋ยวช่วงนี้พ่อจะทำงานหนักหน่อยนะเพราะว่าพ่อต้อง work from home ตามมาตรการของรัฐเขาอะ ที่เขาให้ทำงานอยู่ที่บ้าน แล้วก็ไม่ต้องออกไปติดเชื้อใครด้วย
ดีแล้วล่ะพ่อเราจะได้ปลอดภัยไม่ต้องไปติดเชื้อใคร
ใช่แล้วแหละแม่ ครอบครัวเราก็จะได้ปลอดภัยแล้วพ่อเองเนี่ยก็มีเวลาอยู่กับแม่แล้วก็มีเวลาอยู่กับลูกด้วย
สู้ๆนะแม่เป็นกำลังใจให้นะ
ครับ
โอเคสู้ๆตั้งใจทำงาน ตัวนี้เอาไหมแต่เป็นเรียง
เอาค่ะ ซื้อของอันนี้เลย
นี่ สองแม่ลูกทำอะไรกันอยู่เนี่ยมีความสุขกันจังเลยนะ อุ้ย นี่มีเค้กด้วยเหรอ ขอพ่อลองชิมหน่อยได้ไหม
ได้สิคะเดี๋ยวหนูป้อนนะ อืม อร่อยไหมคะ
อร่อยมากๆเลยครับ
นี่ดูอันนี้ อันนี้ไงที่ชอบใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อะไรนะครับบอส เพราะสถานการณ์โควิดทำให้บริษัทของเราต้องขาดทุนเหรอครับ ได้ครับบอส
พ่อเป็นอะไรหรือเปล่า มีอะไรบอกแม่ได้นะ
คือไม่มีอะไรหรอกแม่ พ่อก็แค่เครียดเรื่องงานนะ เดี๋ยวอีกนิดเดียวก็หายแล้วล่ะ ว่าแต่ ลูกเราล่ะลูกทำอะไรอยู่ เพราะว่าเราไปหาลูกดีกว่านะ
เฮ้ยมันใช้พลังวิเศษด้วย
นี่มีพลังด้วยเหรอเนี่ย ฮัลโหลครับบอส
ดูสิ
อะไรนะครับ นี่ เขามีนโยบายจะเอาพนักงานออกเหรอครับ แล้ว บอสเอาใครออกบ้างล่ะครับ
จริงด้วย
อะไรนะครับบอส
โอ้ลื่นเลย
ครับได้ครับ
โอ้
มันอะไรวะเนี่ย แค่โควิดทุกอย่างมันก็ลำบากพอละ แล้วยังมาตกงานอีกเหรอ แล้วครอบครัวกูอะ ทำไมมันต้องเกิดเรื่องพวกนี้ขึ้นมาด้วยวะ
พ่อ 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 มานอนอะไรตรงนี้ เป็นอะไรหรือเปล่า เครียดอะไรบอกแม่ได้นะ
คือ พ่อมีอะไรจะบอกกับแม่ คือตอนนี้พ่อตกงานแล้วนะ ด้วยสถานการณ์โควิดตอนเนี้ย มันทำให้บริษัทที่พ่อทำอยู่มันขาดทุน แล้วเขาก็ต้องการเอาพนักงานออกอะ และหนึ่งในนั้นก็เป็นพ่อ พ่อไม่รู้เลยว่าตอนนี้พ่อต้องทำยังไงอะแม่
พ่อใจเย็นๆก่อนนะ ถึงตอนนี้พ่อจะตกงานแต่ก็ไม่เป็นไรนะ
แต่แม่ แบบนี้พ่อจะเอาเงินที่ไหนให้ครอบครัวใช้อ่ะ พ่อไม่รู้จะแก้ไขปัญหานี้ด้วยวิธีอะไรเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรนะพ่อ พ่อเห็นไหม ว่านั่นน่ะคือความสุขของพ่อนะ เห็นลูกเราไหมว่าเขาไม่ได้มีความสุขกับอะไรเลย เขามีความสุขแค่ได้นั่งดูหนังกับพ่อกับแม่เขา แค่นั้นเอง อะไรที่มันเกิดไปแล้วอะพ่อก็อย่าเครียดเลยนะ
ก็จริงของแม่นะ พ่ออาจจะเครียดเกินไป พ่อไม่รู้ว่าจะทำยังไงเลยอะแล้วตอนนี้พ่อก็ยังไม่รู้ด้วยว่าจะแก้ไขมันยังไงอะ แต่ก็มีแค่แม่ แล้วก็ลูก ที่เป็นกำลังใจให้พ่อ ให้พ่อได้ก้าวเดินต่อไป
ใช่แล้วพ่อความสุขของเราอะไม่จำเป็นต้องอยู่ที่งานไปซะทุกอย่างนะ พ่อลองมองไปดูรอบๆสิ ว่ามันคือความสุขที่แท้จริงของพ่อหรือเปล่า มีแม่มีลูกคอยเคียงข้างอยู่ข้างๆพ่อเสมอนะ
จริงของแม่เลยอะ พ่อจะเครียดเรื่องงานเครียดเรื่องที่พ่อโดนไล่ออกจากงานจนบางทีพ่อลืมไปเลย ว่าความสุขของพ่อไม่ใช่เรื่องงาน แต่ความสุขของพ่อก็คือ การได้อยู่กับครอบครัว ได้กำลังใจดีๆจากครอบครัว นี่ แม่รู้ไหมอะ ตอนที่พ่อโดนไล่ออกจากงาน พ่อเครียดมากเลยนะ เครียดจน พ่อคิดอะไรที่มันไม่ควรคิดอะ พ่อขอโทษนะ แต่รู้ไหม แต่ก็มีหน้าของแม่นี่แหละ แล้วก็หน้าของลูกที่ลอยขึ้นมา ทำให้พ่อมีสติมันทำให้พ่อคิดได้ ว่าสุดท้ายแล้วพ่อยังมีครอบครัว ที่คอยให้กำลังใจ แล้วก็เป็นพลังให้พ่อใช้ชีวิตต่อไปได้
ยังไงอะครอบครัวคือครอบครัวนะ ไม่ว่าเราจะเกิดปัญหาอะไรอะ เราจะฝ่าฟันอุปสรรคไปด้วยกันได้ เพราะว่ายังไงอะเราก็คือครอบครัวเดียวกัน
ยังไงพ่อขอบคุณแม่มากเลยนะ ขอบคุณแม่จริงๆที่ยังรักพ่อ แล้วก็ให้กำลังใจพ่อมาตลอดอะ ต่อจากนี้ไป พ่อจะไม่ยอมแพ้ แล้วก็จะทำเพื่อครอบครัวของเรานะ ไปกันเถอะ อ่านอะไรอยู่ครับ
อ่านหนังสือลูกหมูสามตัวค่ะ
ลูกรู้ไหมว่าพ่อรักลูกมากเลยนะ
แม่ก็รักลูกนะ
หนูก็รักพ่อกับแม่ค่ะ
<laughs>